สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alaklathith นะคะ วันนี้เราอยู่กันเกม Minecraft ในโปรเจกต์ Minecraft โลกเวทมนต์ part ที่ สิบห้า แล้วนั่นเอง และ part นี้นะคะ ก็จะเป็น part ที่เราจะมาต่อสู้กับบอสประจำวิหารที่เราเคยไปต่อสู้เมื่อ part ที่แล้วแล้ว แต่เราก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้นั่นเอง แล้วก็อย่างหนึ่งที่มุกจะต้องมาแจ้งทุกคนนะคะ ก็คือ part นี้นะคะเป็น part ที่สุดท้ายแล้วนั่นเองนะคะทุกคนเป็น part สุดท้ายของโปรเจกต์เราแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็น part สุดท้ายของการเล่น Minecraft ของมุกนะคะ แน่นอนก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆมาเรื่อยๆ แต่ว่าโปรเจกต์นี้นะคะ ก็ได้มาถึงที่สิ้นสุดของมันแล้วนั่นเองนะคะ มุกก็อยากจะมาปิดโปรเจกต์นี้ด้วยชัยชนะอันสวยงามนั่นก็คือการล้มบอสวิหารนี้ให้ได้นั่นเองค่ะ จาก part ที่แล้วเรามานะคะ มุกก็ทำการไปอัปเกรดชุดนะคะ แล้วก็ตีบวกอุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้นะคะ มุกก็มีทั้งธนู infinity ที่มี power ห้า เลยนะคะทุกคน power ไอ วี เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีดาบด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบมีชุดเกราะที่แบบหนาสุดๆนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่ชุดเกราะหรือว่าอุปกรณ์ netherite แต่มันก็ถือว่าอ่ามันก็สุดความสามารถที่มุกจะหาได้แล้วนั่นเองนะคะ คือแบบมุกพูดเลยการตีบวกของนี่ทำให้ตัวเราฟูนี่เป็นอะไรที่ใช้เวลานานมากกว่าจะหาเวลกว่าจะแบบตีบวกดีๆได้ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาโอเคเรียบร้อย <laughs> มุกจัดการไอ้เจ้าตัวไอ้นี่นะคะอ่าต้นไม้กินคนที่มันอยู่ข้างหน้านะ โอ้มันไม่ drop ไอ้นี่ด้วย โอเคทุกคนทุกคนเห็นไหมคะว่ามันอยู่ข้างใน มันเป็นบอสในวิหารที่กำลังหลับไหลอยู่ และสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคของเรานั่นก็คือกรง spawn นั่นเอง แต่ดีที่ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืน เอ้ย ตอนกลางวัน ตอนกลางคืนอะไร อุ้ย เดี๋ยวนะมุกโดนอะไร มุกโดนตัวอะไรเจาะอะ โอ้ เดี๋ยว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 ขอปักไฟไว้ก่อน ปักไฟไว้ก่อน กันเหนียวนะคะ กลัวมันแบบว่าเกิดมาแล้ว เออ โอ้ <laughs> ฉันโดนสอยน่ะ น่าจะมีตัวอะไรสักอย่างยิงเรานะคะ เดี๋ยวมุกต้องทำท็อต คือตอนนี้เราจะไม่สนอะไรก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบมาติดไฟก่อน เพราะว่าเราแบบไม่อยากให้อ่ากรง spawn พวกนี้นะคะมันเกิดดูดิ มีตั้งหลายกรงทุกๆมุมเลย โอ้ยจะโดน โอ้ย <laughs> โดนยิงแล้วยิงอีก ยิงแล้วยิงอีกอยู่ ใจเย็นๆนะพวกนะ โอเค โอเค เรียบร้อย มา โอ้โห อีพวกนี้ที่มันอยู่บนหัว ฉันนี่คือแบบ แหม พวกหล่อนนี่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ สอยไอ้พวก skeleton ที่อยู่ข้างบนก่อน ไหนมาดูซินี่แน่ เออ โห แรงจริง ขนาดมันใส่ชุดเกราะนั่นน่ะ โอเค ไหนอีกตัวหนึ่ง มา นี่แน่ โอ้โหยนัดเดียวจอดครับน้องนั้น เออ เรียบร้อย ตายไปเลย เออ ยิงให้น่ารำคาญอยู่ได้ เออ โอ้โห แม่น แม่นสุดๆ โอเค เริ่มเลย นี่แน่ ทุกคน เอาใจช่วยมุกด้วยนะคะ คือแบบมุกไม่ค่อยแบบได้ทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เลยอะมุกคิดว่าบอสนี้นะคะ คือน่าจะสู้ยากกว่า เอ่อ มังกรอีกนะเนี่ย <laughs> คือบอสมังกรของ Minecraft นะคะ มุกไม่ค่อยได้ไปตีมันเลยอะเพราะมุกรู้สึกว่ามันค่อนข้างจำเจ แต่พอมาเจอบอสใหม่ๆแบบนี้แล้วมันกระชุ่มกระชวยหัวใจ เฮ้ย อยู่ในตีฟรีแบบนี้ง่ายๆเลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ทุกคน แล้วมันก็ไม่มีแบบหลอดเลือดบอสด้วยนะ มุกไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันแบบ เออ เลือดมันจะเหลือเท่าไหร่นะคะ นี่เน่ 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 อู้ เดี๋ยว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  ฉันนึกว่าแกจะไม่ แกจะเป็นบอสกระจอกก็ก้อย โอเค โอเค <laughs> มัน summon มอนมาด้วยค่ะทุกคน โอ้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 ใจเย็นใจเย็น <laughs> ออกจากวิหารก่อนนะคะ safe zone เรา โอเค โอ้ เดี๋ยวใจเย็นสิพี่ อืม ใจเย็นสิ เรียกพวกมาลุมนี่ว่าเราอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ มันทำท่าร่ายเวทมนต์อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันทำ มันทำท่าอะไรอ่ะ อย่านะ อย่านะ อุ้ย อุ้ย มัน summon มาอีกแล้ว โอ้โห แล้วดูลูกน้องของมันแต่ละตัวนะ โห ซอมบี้ ครึ่งซอมบี้ ครึ่ง skeleton แล้วถือดาบ enchant กันทุกตัว ไอ้บ้าเอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ย บล็อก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  หยุดหยุดหยุด เออ ออกมาไม่ได้ละสิ ออกมาไม่ได้ก็ผีแล้วไอ้บ้า อ๋อ มันมี อ๋อ มันมีรู อุ้ย อย่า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 อุ้ย ฉันจะตกวิหารแล้ว ฉันจะตกวิหารแล้ว อย่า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  อย่าทำร้ายหนู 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 นี่กูแบบชุดฟูจริงๆไหมเนี่ย โอ้ย โดนลุมก็สิตายหาแล้ว โอ้ย โอ้โห ฉันกำลังมาฆ่าบอสนะ ฉันไม่ได้อยู่ในแบบ zombie apocalypse นะเว้ย เออ ไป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 เร็ว ฉันต้องรีบเคลียร์พวกแกเพื่อที่จะไปสู้กับเจ้านายพวกแกเนี่ย โห แล้วมันก็จะ summon แบบนี้มาเรื่อยๆ ชิบหายแล้วครับทุกคน เป็นอย่างนั้นมันก็ต้องสู้กับไอ้พวกนี้เรื่อยๆ โอ้โห เอาจริงๆนะ บอสมันตีอ่ะ <laughs> ไม่แรงเท่าไอ้พวกนี้ลุมตีเลยจริงๆ ไอ้พวกนี้น่ากลัวกว่าบอสมันอีกอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมุกขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะฮะ <laughs> กว่าจะเคลียร์เสร็จไอ้บ้าเอ้ย คือบอสมันคงไม่หิวเลือดตัวเองจนเต็มแล้ว โอ้ โอ้โห ฉันถามจริงนะ ฉันถามจริงๆ ฉันถามจริงๆว่ามึง summon อะไรมาเยอะแยะ ฮือฮือฮือหยุด summon มาได้แล้ว หยุดเสกพวกมาลุมตีฉันได้แล้ว ฉันมาหนึ่งเนี่ย ฉันมาหนึ่งหนึ่งได้ไหมฮึมาหนึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมนี่ อย่าเรื่อยพวกมาลุมตีสิ โอ้โห แล้วดูพวกมึงนะ โอ้โห โอ้โห ถือดาบกันทีละตัวสองตัวมาลุมตีกูเนี่ย ลุมยำกันเลยนี่ <laughs> อุ้ยภาษาบ้านออกใจเย็นนะ เออ นี่แน่ นี่แน่ กูเคลียร์หมดแล้ว กูเคลียร์หมดแล้ว มึง มึงตาย มึงตาย เอ้ย มึงก็ให้กูยิงฟรีเนาะ โอเค <laughs> เปลี่ยนมาใช้ธนูบ้างค่ะทุกคน เพราะว่าธนูของเรานะคะ มัน Infinity Power ห้าสูบเต็ม max เออ นี่เนี่ย มันก็ยิงให้ให้เรายิงฟรีเป็นช่วงๆเนาะทุกคน แต่ว่าก็ดีแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็คือช่วงทำ damage ของเรา ยิงไป ยิงไป อืม พวกแกแกจะไม่ทำอะไรให้ฉันตื่นเต้นอีกสักหน่อยเหรอ เมื่อกี้ฉันคือแบบตื่นเต้นมากเลยนะ ถึงแม้ฉันแอบบ่นหน่อยแต่ว่า เออ อุ้ย อะไร เอ้ย อะ ฉันนึกว่ามันจะระเบิดตัวแล้วแบบตูมทำ damage ใส่ สรุป เย้ทุกคนมันตายแล้วค่ะ เย้อีดอกอะไรเนี่ยกระจอกกว่าที่คิดอีก <laughs> อะไรฟะ อะไรฟะเออแต่ว่าถ้าหากว่าทุกคนอาจจะคิดว่ามันกระจอกนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับมุกที่เป็นมือใหม่หัดล่าหัดเอ่อผจญภัย หัดตีบอสเนี่ย ก็ถือว่า ขึ้นหืดคออยู่นะ เพราะว่ามอนที่มา summon มานะคะ ก็สามารถรุมตีมุกได้เลยนะคะ ถ้ามุกไม่ต่อตัวแล้วก็เล่นวิธีโกงแบบนี้ <laughs> มุกพูดเลยนะว่ามุกโกงจริงๆอ่ะ คือแบบว่าต้องแบบต่อบล็อกขึ้นไปอ่ะ เพื่อที่จะแบบเคลียร์ monster <laughs> โอ้ยทุกคน โอเคค่ะ กลับมาบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ของหรือว่าขยะมุกอะแบบเต็มตัวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดเรียงของพวกที่แบบไม่จำเป็นเก็บไว้ในกล่องก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาชิ้นส่วนของอ่า monster นะคะที่เราได้นะคะ ก็คือบอสประจำวิหารนะที่เราได้ที่มัน drop มานะคะ เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่โต๊ะ craft ดูนะคะ ว่ามันสามารถ craft เป็นอุปกรณ์หรือว่าของอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่ามุกอยากจะเอามาทำแล้วก็เอามาวางโชว์ไว้ในห้องโชว์นี่นะคะว่าเราสามารถทำ Nether Star จากกระจกแล้วก็บล็อกเพชรได้อย่างนั้นแล้วหรอ แกมันทำง่ายเกินไปหรือเปล่า ฉันลง add-on อะไรแบบนี้มาด้วย ว้าว นี่นะคะทุกคน ก็จะเป็น อ่า โอ้ อันนี้สามารถทำเป็นแบบนากา วูดนะคะ เป็นคาถาเนาะ แต่ว่าเรา เอ๊ะ มันยังขาดชิ้นส่วนเป็นตัวกลมๆ เอ่อ เป็นเหมือนว่าลูกแก้วคริสตัลนะคะ แล้วก็มีเป็นก้านเนาะ เออ เป็นแบบก้านคาถา มันเป็นไม้ๆหน่อย อุ๊ย นี่ต้องไปหาชิ้นส่วนเพิ่ม แต่ว่า ฉันจะต้องไปหาที่ไหน <laughs> แล้วนี่ part สุดท้ายแล้ว น่าจะหาไม่ทันแล้วนะ อุ๊ย หมาเห่า ทำได้แค่เอาชิ้นส่วนนะคะ มาวางโชว์ไว้แยกชิ้นส่วนเนาะ ก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ว่า part นี้มันก็เป็น part สุดท้ายที่มุกตั้งใจว่าจะจบโปรเจกต์นี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าความอิ่มตัวหรือว่าใดๆเนาะ เพราะรู้สึกมันตันมากเลยทุกคน คือคอนเทนต์ใน map เนี้ยมันยังมีอีกเยอะค่ะ แต่ว่ามุก ส่วนตัวคือมันตันแล้วนั่นเองนะ ก็ถ้าใครอยากจะให้มีซีซั่นต่อไปก็บอกได้นะคะ เพราะว่ามุกก็จะแบบมาทำให้ต่อนั่นเองนะคะ <sighs> ออกมาข้างนอกนะคะ แม้ว่าจะเป็นตอนกลางคืนมุกก็ยังชื่นใจอยู่ดีนะกับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนอาจจะรู้สึกแปลกตาไปว่ามันมีส่วนใดเพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือขนแกะสีขาวแดงที่มุกเอามาเพิ่มเติมนั่นเอง คือยิ่งตกแต่งยิ่งเละอะบ้านหลังเนี้ย <laughs> รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็ฟาร์มอ้อยที่ไม่ค่อยได้ไปแตะน้องเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้อ้อยแล้วนั่นเองเนาะ โอ้ยทุกคนมันเป็นแบบ map ที่มุกรักมากๆเลยนะ แต่ก็คงจะต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเนาะ เด็กๆก็ไม่ค่อยได้ออกไปผจญภัยด้วยเลยเนาะ ด้วยความ delay ของ map นะคะ อืม แล้วก็น้องวัวที่อยู่ได้กันไม่ถึงแบบสาม part นะคะ กับ <laughs> ตรงนี้ที่มุกุสาทุ่มแรงมานะ แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะทำให้มันเต็ม แต่ก็น่าจะทำให้มันไม่เต็มได้นะคะ แบบน่าจะทำไม่ทันแล้วนั่นเองนะ เออ ยังเหลือที่ว่างอีกเยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการพูดไปแล้วก็ดู map ไปนั่นเองนะคะ นี่คือโซนของบ้านมุกเลยนะคะทุกคน และบ้านที่โล่งๆ <laughs> ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยด้วยซ้ำจะสร้างมาใหญ่ทำไมเนี่ย ใช้ที่สุดก็มีแค่ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงที่นอนเนาะ ที่นอนที่แบบว่าเป็นโดมกระจก แล้วก็มีน้องม้าน้ำ แล้วก็มีน้องต้นไม้กินคนที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ซึ่งน้องก็อยู่กับเรามานานมากๆ <laughs> ก็ดีใจจังเลยอะ มุกรู้สึกดีใจจังเลยที่ตัวเองนะคะทำมาจนถึง part นี้ได้เนาะ ในที่สุดมุกก็จบโปรเจกต์อย่างเป็นทางการสักทีนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้า บ๊ายบาย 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 ขอบคุณที่ดูแล้วก็กดไลค์ทุกคลิปของโปรเจกต์นี้นะคะ เจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย